สวัสดีครับช่วงบ่ายๆนะครับ วันนี้บ่าวใจไทยโสหรือบ่าวใจยโสธร นำชมสถานที่ที่สำคัญอีกที่หนึ่งครับ ยินดีต้อนรับสู่อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ก็จะเป็นพื้นที่ของอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นครับ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติระยะทาง ห้า กิโลเมตรครับ จากทางเข้ามาถนนนี้คือถนน สองศูนย์หนึ่ง นะครับ สองศูนย์หนึ่ง ไป อำเภอภูกระดึงไปจังหวัดเลย ชมบรรยากาศระหว่างทางเข้ามาครับ ประมาณ ห้า กิโลเมตร สองข้างทางจะเป็น ร่มรื่นไปด้วย ไม้ปกคลุมไม่ไม่ใช่ต้นไม้ไม่ค่อยใหญ่นะครับ ไม่ค่อยใหญ่ แต่ว่าปกคลุมได้ เต็มเลยนะครับ สีเขียวเต็มหมดเลย ยิ่งหน้าฝนลงมาก็ยิ่งจะสดชื่น อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับ จะเป็นคนละจุดนะครับ เป็น จุดหนึ่งก็จะเป็น ที่ของอำเภอภูผาม่านก็จะเป็นที่มีถ้ำค้างคาวที่มี สถานที่ท่องเที่ยวภายในก็จะอีกคนละที่นะครับ นั่นเป็นสถานที่อีกแบบหนึ่ง ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอภูผาม่าน ห่างจากที่ว่าการอำเภอประมาณสัก ประมาณสักสามกิโลนะครับ แต่จุดนี้เป็นอุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะ ถ้าเรามาจากอำเภอชุมแพ ถึงสี่แยกโนนหันนะประมาณสิบสองกิโล ถึงจุดสี่แยกโนนหันถ้าตรงไปก็จะเป็นถนนหมายเลขสิบสองเข้าสู่อำเภอน้ำหนาว เข้าสู่อำเภอคอนสารอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ แต่ถ้าเราเลี้ยวขวามาก็ประมาณห้ากิโลนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปอีกประมาณ สิบกิโลก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอภูผาม่านนะ แต่ถ้าเราตรงมานะครับ ตรงมาจากแยกโนนหันเข้ามาอีกประมาณสิบกิโล ก็จะเป็นที่ทำการ ถนนเข้ามา ที่ว่าการในถนนเข้ามาอุทยานแห่งชาติ ภูผาม่านจุดนี้นะครับ จากจุดเข้ามานะครับ จุดทางแยกที่เขียนด่านเก็บค่าบริการนะครับ ระยะทางประมาณห้ากิโลเมตรครับ เส้นทางในเส้นทางนะครับ ประมาณห้ากิโลเมตร จุดทางเข้าอุทยานแห่งชาติ ภูผาม่านนี่ถ้าตรงไปอีกประมาณ สามสิบ กิโลเมตรก็จะเป็นภูกระดึงนะครับอุทยานชาติภูกระดึง แต่ก็ใกล้เคียงกัน สถานที่ท่องเที่ยวบริเวณนี้ก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น อุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลย อุทยานแห่งชาติภูเวียง อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นนะครับ แต่จุดนี้ก็คืออุทยานแห่งชาติ ภูผาม่าน อำเภอภูผาม่านจังหวัด ขอนแก่นครับ เหลือระยะทางอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับ มองเห็นด้านหน้าแล้วนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นขึ้นชื่อก็คือถ้ำนาคราชนะครับ การเข้าชมเที่ยวถ้ำนาคราชจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่จะ ให้เข้าชมเป็นเป็นรอบเป็นรอบนะครับ เป็นจำนวนที่เหมาะสม เพื่อความปลอดภัย ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ด้านหน้านี่คือพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติ ภูผาม่านครับ แดดส่องนิดนึงนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ ช่วงเวลา ใกล้ๆสี่โมงเย็นภาพนี้สวยงามมากนะครับ เป็นหินเขาทางขวามือ เข้ามาถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติ ภูผาม่าน มีป้ายประชาสัมพันธ์ให้ตรงไปนะครับ อ๋อทางเข้าน้ำตก ประมาณกิโลกว่าไกลอยู่นะครับ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับ เข้ามาด้านในแล้วบรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับ ดีมากเลย เราไปชมดูนะครับว่าจะเป็นลักษณะไหน เข้ามาถึงแล้ว กรุณาแสดงค่าบริการ ตรงนี้เข้ามาถึงแล้วนะครับเป็นด้านในของอุทยาน จะมีป้ายประชาสัมพันธ์ด้านซ้ายนะครับที่ทำการตรงไปศูนย์บริการลานจอดรถ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ก็จะมองเห็นเต็นท์นะครับมีลานกลางเต็นท์มี ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราวนรอบดูสักนิดนึงนะครับ จะมีลานกลางเต็นท์ ชมจุดนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการนะครับ ก็มีลานจอดรถนะครับเดี๋ยวผม พาชมนิดนึงนะครับ มีห้องปฐมพยาบาล ฝั่งนี้ก็เป็นที่รวมพลนะครับที่จอดรถ จะวนดูนะครับ นี่คือบริเวณด้านในของที่ทำการนะครับจอดรถได้ประมาณสัก จอดรถได้ประมาณสัก ห้าสิบคันได้นะครับแต่ด้านในก็จะมี รองรับอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะพานำชมด้านในนิดนึงนะครับเป็นพื้นที่ จะมีลานตอนตอนนี้เห็นก็คือมีลานกลางเต็นท์นะครับมีเต็นท์อยู่มี ป้ายสวยงามมากนะครับสวยงามมากเลยหลายท่าน มีห้องประชุมภูผาม่านหนึ่งนะครับมีที่ทำการ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะ ลองดูนิดนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงนะจะไป เข้าไปที่มีลานจอดรถมีลานจอดรถข้างใน เดี๋ยวเราจะเป็น ภูผาม่านอ๋อมันมี จะมีที่พักด้านในนะครับแต่ขั้นตอนต้องต้องจองนะครับต้องจอง ถ้าไม่จองแล้วต้องจองผ่านกรมอุทยานแห่งชาติเท่านั้นนะครับ นี่คือบริเวณด้านในนะครับ มีบ้านพักรับรองนะครับ มีที่กางเต็นท์นะครับ มีลานสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองพาชมดูทิวทัศน์ ภูเขานี่ก็สวยนะครับภูเขาด้านบน นี่คือพื้นที่ของ ที่พักนะครับ ที่พักเดี๋ยวต้องจองนะครับ ต้องจองผ่านส่วนของราชการ ที่มองแล้วสวยๆทั้งนั้นนะครับ เป็นบ้านพัก เดี๋ยวเราอ่านดูนะครับ บ้านผาม่าน เป็นบ้านผาม่าน เป็นบ้านผาม่าน เป็นหมายเลขนะครับ สองศูนย์หนึ่งถึงสองศูนย์ห้า ต้องจองไว้ จุดชมวิวนะครับ แล้วก็จุดชมวิวผาแดง นี่คือ บ้านพักด้านในที่จองไว้นะครับ ถ้าเราไม่ได้จองก็ต้อง เป็นลักษณะการกางเต็นท์นะครับ ห้ามจอดรถบนสนามหญ้าเป็นป้ายเตือน นี่คือพื้นที่ด้านในนะครับ พื้นที่ด้านใน ขั้นต้นประเมินว่าน่าจะประมาณสักสิบไร่ได้นะครับประมาณสิบไร่ โอเคนะครับ นี่คือบริเวณบ้านพัก เป็นลานกางเต็นท์ นี่คือลานกางเต็นท์ทั่วไปนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาก็ต้องติดต่อนะครับ ติดต่อลานกางเต็นท์นะครับ เมื่อได้เต็นท์ได้ที่พักเสร็จก็ตามอัธยาศัยส่วนที่พักนะครับ ถ้าจองได้ก็จะดีนะครับ นี่เป็นนี่เป็นที่ทำการนะครับ เป็นที่ทำการที่จอดรถ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติ วันนี้บ่าวใจยโสธรนะครับ หรือว่าบ่าวใจไทยมหาก็ นำชมในขั้นต้นประมาณนี้นะครับ หลายๆท่านถ้ามีเวลาก็ค่อยมา เยี่ยมชมด้วยตัวท่านเองนะครับ นี่คือลานจอดรถนะครับ เดี๋ยวดูที่ทำการนิดหนึ่ง อันนี้บริเวณที่ทำการ จุดนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ส่วนรอบให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคนะครับเดี๋ยวจะมีห้องปฐมพยาบาลเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้า อาจจะเข้าจุดนะครับ มีจุด ที่จอดรถก็จะเป็นจุดให้นะครับ เราก็สามารถที่จะมา เข้าจุดที่เราต้องการได้แล้วก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ ส่วนผู้ที่จะพักนะครับ ส่วนที่ไม่พัก ก็มาเยี่ยมชมเสร็จก็สามารถเดินทางกลับ เดินทางกลับได้เลยนะครับ จะมีที่รองรับอายุ ก็จะมีผู้มาติดต่อนะครับติดต่อที่พัก นะครับมันจะเข้า จอดเป็นจุดดีๆนิดนึงนะครับ ก็จะมองเห็น เห็นธงชาติด้านหน้านะครับ เห็นธงชาติด้านหน้าคือสถานที่ทำการและก็ที่ถ่ายรูป นี่ครับนี่ก็คืออุทยานแห่งชาติภูผาม่าน อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับ จุดนี้จะเป็น สถานที่คนละที่ที่ละจุดนะครับ จุดละที่กับ ที่ว่าเป็นภูผาม่านที่เป็นถ้ำค้างคาวนะครับ ก็จะห่างกัน ถ้าเป็นทางตรงก็ประมาณสัก เกือบเกือบสามสิบกิโลนะครับ เกือบสามสิบกิโล ก็คือเส้นทางว่าถ้ามาจากจังหวัดขอนแก่นเข้าอำเภอชุมแพ มาถึงแยกโนนหันนะครับ ต้องเลี้ยวขวามาเลี้ยวขวามาประมาณห้ากิโลเมตร ก็จะมีทางเข้าที่ว่าการอำเภอภูผาม่านประมาณสิบกิโล จากที่ว่าการอำเภอภูผาม่านประมาณสามกิโลก็จะเป็น ภูถ้ำค้างคาวนะครับถ้ำค้างคาว แต่ถ้าเป็นอุทยานแห่งชาตินี้ไม่ต้องเลี้ยวเข้าไปที่ว่าการอำเภอภูผาม่านนะครับ ตรงมาทางถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งที่ไปทางอำเภอภูกระดึงประมาณสิบกิโลจากแยกโนนหัน ก็จะถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ด้านนอกนะครับ แต่จะมีเส้นทางเข้ามานะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ และเข้ามาจากเส้นทางสอนสูงหนึ่งที่ไปจังหวัดเลยนี่เข้ามาอีกประมาณห้ากิโลเมตร จึงจะเป็นที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูผาม่านจุดนี้นะครับ วันนี้บ่าวใจไทยมหาก็คงขอขอบคุณเท่านี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ ยินดีต้อนรับสู่อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น ขอบคุณครับ